สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวZ4ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันเกี่ยวกับเรื่องการจัดเซตของนะครับในการลงดันแดงนั่นเองครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมหนึ่งซึ่งจะหมดในน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าปะผมไม่แน่ใจนะครับผม คือเป็นกิจกรรมของการที่เราลงดันแดงนะครับแล้วมันจะมีการ drop ไข่เขาเรียกว่าเป็นไข่เซตเป็นไข่ที่มีการรวมเซตกันเกิดขึ้น พอสมมติว่าเรามัน drop ไข่เซตนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็มาเปิดลุ้นว่าเราจะได้เซตอะไรอะไรแบบนี้เป็นต้นทำให้ตอนนี้กระแสลงดันแดงมาแรงมากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า1คนต้องการ overload เยอะหรือพูดง่ายคือต้องการแบบ overload มาทำอ100อ150กันแล้วก็เล่น war เยอะขึ้นนะครับทำให้ตัวของ overload เนี่ยความต้องการตลาดมันสูงขอบทองเนี่ยก็เลยถูกการ try หรือถูกการซื้อออกจากตลาดเนี่ยสูงมากๆนะครับคือง่ายๆฟาร์มมาขอบทองแทบจะถูกแบบปิดไปได้เลยนะมีคนซื้อตลอดนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือในเรื่องของ <coughs> ไข่พวกไข่ที่มัน drop จากกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับ มันทำให้ตัวของกำไรของดันแดงเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากๆนะครับแต่ว่าในทางกลับกันต้นทุนของดันแดงก็สูงตามนะครับต้นทุนสูงกำไรก็สูงตามนั่นเองนะครับผมทีเนี้ยหลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วเราจะทำของเนี่ยลงดันแดงยังไงดี cri rate ควรเท่าไหร่ cri damage ควรเท่าไหร่ HIP เท่าไหร่ทำของแบบไหนยังไงบ้างและอาชีพไหนเหมาะกับการลงดันแดงบ้างนะครับผม ทีนี้จะขออนุญาตพูดก่อนนะครับว่าตัวของดันแดงเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเป็น อาชีพที่แบบวันก็ได้นะเล่นเป็นซูโม่จูโดหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นซูโม่ 100% นะนินจาจูโดฮับแล้วแต่ที่เราถนัดเลยแต่ว่าวันแนะนำนะอันนี้แนะนำของวันเฉยๆนะซูโม่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะมีด่านด่านหนึ่งที่เป็นเรียกว่าไอ้ด่านบอสคิงอ่ะไอ้บอสคิงอ่ะมันเล่นยากมากครับทุกคนถ้าเรายืนประชิดมันมันจะ W รัวๆแล้วมันเสียเวลามากดังนั้นเนี่ยซูโม่เนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของดันแดงพอสมควรนะฮะทีเนี้ยอย่างวันใส่เนี่ยวันใส่เป็นเซตลิงแลนะทุกลิงแลนะฮะลิง legend ผมขายออกไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ เป็นเซตลิงแลนะครับผม status ประมาณนี้เลยนะครับ status เนี่ยปกติมากๆนะครับผมนี่เห็นไหม status นี่คือไม่ได้แบบมีอะไรเลยครับ status ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่ง cast ผมใส่ประมาณนี้ นี่ฝั่ง cast ประมาณนี้ครับแทบจะไม่มีอะไรบวกเลยเพื่อนๆคือสามารถใส่เดิมๆแบบนี้ได้เลยประมาณนั้นนะครับเห็นไหม ดูครับเป็นไงลั่นปะ <laughs> ลื่นลั่นลื่นลั่นนะครับผมstatus ประมาณนี้เลยครับทีเนี้ยตัวของ status ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับในการลงดันแดงนะ คือดันแดงเนี่ยมันจะไม่เน้นมันไม่โฟกัส special ทุกคนมันเน้นไปทาง HIP นะครับยิ่ง HIP เยอะยิ่งดีนะครับผม เน้น HIP นะครับเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือในเรื่องของจริงๆ mana ควรมีไว้สักประมาณ10,000นะถ้า mana 10K เนี่ยผมว่ามันโอเคมันลงง่ายนะครับมันลงง่ายในการปั๊ม mana ในการ gen mana ต่างๆมันค่อนข้างทำง่ายนะครับผมแนะนำว่า mana เนี่ยควร 10K จะดีมากๆ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ขึ้นอยู่กับ step ของแต่ละคนเนาะเราอาจจะเพิ่มยาก็ได้นะครับผมอ่ะแต่ถ้า mana 10K บวกๆเนี่ยมัน mana แทบจะไม่ได้เพิ่มเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับดันแดงอ่ะมี2 way ที่ผมลอง test มาแล้วนะครับ ดันแดงเนี่ย cri rate ห้ามต่ำกว่า 75 เกินได้แต่ห้ามต่ำนะครับผมดันแดงเนี่ยพยายามทำ cri rate เยอะๆหน่อยนะครับผมอ่ะประมาณสัก 75 ขึ้นไปจะดีมากๆแนะนำแค่ 75 พอนะครับแล้วก็โดดไป100เลยนะครับไม่แนะนำเป็นแบบ 80 85 ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับมีค่าใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับการลงดันแดงนะฮะดังนั้นเนี่ย cri rate เอาแค่ 75 พอแล้วนะครับ ที่เหลือล่ะเราค่อยไปโฟกัส cri damage แบบบ้าๆก็ได้อย่าง cri damage ของผมเนี่ย134นะครับก็สามารถฟาร์มได้แบบสบายๆนะครับผมอ่ะ status ผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาบอกว่าของที่คุณจะใส่อ่ะต้องใส่ตามวันนะเดี๋ยวผมจัด tier ให้อยู่ผมจัดของให้แล้วนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับประมาณนี้ไหม โอเค ทีนี้เราไปดูกันว่าเอ้ยของที่วันจัดเป็นตัวของ tier ให้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างไม่ใช่ tier สิเขาเรียกว่าของที่ผมจัดให้เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างครับมาดูกันนะครับผมเริ่มกันนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะฮะอ่ะเริ่มกันก่อนนะครับผมก็คือส่วนผมเนี่ยผมกบเนี่ยผมยังไงก็โนหนึ่งทุกคนผมกับรองเท้ากบเนี่ยผมเชียร์มากๆเพราะว่ามันบวกดีนะครับมันบวกทั้ง hip นะครับแล้วก็ cri แล้วก็พวก mana เห็นไหมบวก hip 100บวก special 100อย่างเงี้ยแล้วก็บวกทั้ง cri แล้วก็บวก mana ด้วยซึ่งมันบวกเยอะมากๆครับดังนั้นเนี่ยตัวของผมกบผมก็ยังเชียร์เป็น meta มันอยู่ดีนะครับทุกคนจริงๆแล้วก็หาค่อนข้างง่ายแต่ว่าราคาตอนนี้เริ่มสูงแล้วประมาณ 400-500 แล้วครับเดิมๆแอบเจ็บอยู่นิดนึงนะแต่ผมมองว่ามันจบเจ็บแต่จบทุกคนเพราะว่าซื้อปั๊บเนี่ยเราใส่ปั๊บเนี่ยมันใช้ได้ยาวๆเลยมันเจ็บแต่มันจบครับอ่ะต่อไปนะครับผมก็คือตัวของ เขาเรียกอะไรรองเท้า รองเท้าก็เหมือนกันนะครับรองเท้าเนี่ยเจ็บก็จบเหมือนกันนะครับผมอ่ะดูนี่ รองเท้าเจ็บแต่จบเหมือนกันนะครับมีทั้ง hip แล้วก็มี special แล้วก็มี crit damage ด้วยอันนี้ผมแนะนำเลยจริงๆนะครับเจ็บแต่จบนะครับผมอ่ะก็ราคามันไม่ได้แพงเวอร์ทุกคนแล้ว status มันโอเคในมุมมองของผมผมมองว่ามันโอเคเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับหน้าเนี่ยผมแนะนำเป็นหน้า zone 4อย่างแรงเลยเพื่อนๆจริงๆทำไมผมถึงแนะนำเป็นหน้า zone 4นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือหน้าอิมอ่ะดีไหมดีหน้า Immortal ดีเลยดีแบบดีมากเลยครับแต่ว่าคือตัวของดันแดงอ่ะมันไม่ต้องเน้น special มันไปเน้น hip พอครับซึ่งตัวของหน้าอิมเนี่ยมันบวก hip อยู่ที่แค่75ใช่ไหมแต่ว่าตัวของหน้า zone 4เนี่ยบวก hip แค่บวกขึ้นมา10หน่วยก็คือ85แล้วตัวของ cri rate เนี่ย cri rate เยอะกว่า cri damage เยอะกว่าตัวของหน้า zone 4เนี่ยจะได้เปรียบถ้าในเป็นโหมดของดันแดงเนี่ยหน้า zone 4จะได้เปรียบมากกว่าหน้าอิมนะครับแยกกันนะถ้าเป็นตัวของดันทั่วๆไปหน้าอิมดีกว่าแต่ถ้าเป็นโฟกัสอันนี้เน้นโฟกัสดันแดงเลยผมเชียร์หน้า zone 4ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมเสื้อกางเกงเนี่ยผมแนะนำเป็นเสื้อกางเกงวันแม่นะครับทุกคนก็ไปลองหาดูในตลาดไม่แพง 650 หรือไม่ก็700ประมาณนี้ไม่แพงเลย ต่อไปครับเป็นส่วนมือ ส่วนมือเนี่ยผมแนะนำมือวันแม่นะครับมือวันแม่ในที่นี้คือเป็นมือวันแม่ที่มีจากการเปิดทุกคนเป็นมือวันแม่ที่ได้จากการเปิดอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ แป๊บนึงนะนี่เป็นมือวันแม่ที่ได้จากการเปิดไข่อะไอเปิดไข่วันแม่นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันบวก HIP เยอะมากครับมันบวก HIP 150นะครับทุกคนบวกเยอะมากแล้วก็มีทั้ง mana อยู่ที่850แล้วก็เป็น cri damage ด้วยทำให้ตัวของมือวันแม่ที่มีการเปิดไข่เนี่ยมันเป็น top ATK ทุกคนเป็นสาย top ATK สังเกตนะครับดูดิเห็นปะ น้องเป็นสาย top ATK นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือประดับประดับยังไงก็ต้องเป็นพระอาทิตย์นะครับเพราะว่ามันจบจริงๆครับประดับพระอาทิตย์น่ะมันได้ทั้ง HIP มันได้ทั้ง special มันได้ทั้ง cri rate แล้วก็ cri damage คือมันครบจริงๆอ่ะประดับผมยังมองว่ายังไงก็เชียร์เป็นพระอาทิตย์นะครับจริงๆอันนี้เชียร์เลยยังไงก็เป็นพระอาทิตย์เท่านั้นเลยอ่ะราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปนะ พระอาทิตย์ประดับบีเกิลหรือประดับบีประดับหัวลีก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับเพราะว่ามัน phase ใกล้ๆกันมี HIP มี spe มี cri rate cri damage นะครับแต่ว่าถ้าราคากลางๆผมยังมองว่าพระอาทิตย์ยังคงดีกว่านะครับพระอาทิตย์เนี่ยยังคงตอบโจทย์มากกว่านะครับเพราะว่ามันบวกเยอะบวกเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลแบบ ราคามันไม่ได้แรงนะครับประมาณนี้สำหรับตัวของประดับก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นส่วนของประดับนะครับทุกคน ต่อไปครับผมก็คือส่วนปีกนะครับผมหลังปีกกระดูกเนี่ย ผมยังมองว่ามันจบจริงๆทุกคนหลังปีกกระดูกเนี่ยมันครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะแต่ว่าถ้าใครที่เวลไม่ถึงหลังปีกกระดูกก็เป็นตัวของพวกธงสเปนก็ได้นะเป็นพวกธงสเปนธงอังกฤษได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เรานะครับหรือใครที่แบบเอ้ยพี่ผม เวลไม่ถึงเนี่ยเราอยากได้เป็นของพวก legend ใช่ไหมพี่ผมไม่เวลไม่ถึงเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวอะไรดีก็แนะนำนะครับผมเนี่ยเป็นตัวของหลังวันแม่ก็ได้ทุกคนเนี่ยไอหลังวันแม่เนี่ยหลังวันแม่อันนี้ก็ได้นะครับหลังกีตาร์วันแม่ทำไมถึงว่าเป็นหลังกีตาร์วันแม่เพราะว่ามันมี HIP เยอะนะครับมีทั้ง cri rate แล้วก็ cri damage แต่ว่า cri rate cri damage มันกากไปหน่อยแต่ว่าผมว่าก็ใส่เอามาชดเชยได้และราคามันถูกด้วยหลังวันแม่เนี่ยคือราคาถูกด้วยนะครับผมถือว่าราคาน่ารักเลยนะครับผมใครที่อยากได้ก็ลองไปซื้อดูนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของแหวนนะแหวนยังไงผมก็เชียร์เป็นแหวนวันแม่จริงๆทุกคนเพราะว่ามันเป็น top ATK จริงๆครับดูดิแหวนวันแม่150นะทุกคน top ATK นะครับแล้วก็มีทั้ง HIP แล้วก็มีทั้ง cri rate แล้วก็ cri damage ด้วยครับมันเยอะมากๆครับดังนั้นนะผมแนะนำเลยนะครับว่าใครที่กำลังจะหาเซตลงดันแดงอยู่นะครับแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับคุณก็เอาภาพรวมตรงนี้ไปบวกคำนวณกับ status ที่คุณใส่ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะใส่ลิงแบบวันก็ได้แล้วคุณก็เอาไปบวกคูณเอาไปบวกเข้าไปขาดเหลืออะไรเราค่อยยัดลูกแก้วใส่เราค่อยที่จะยัดของใส่เพิ่มเติมนะฮะอันนี้เป็นของเดิมๆนะครับทุกคนเนี่ยก็จะมี HIP เนี่ยเราวิ่งมาเยอะมากครับ HIP เราบวกมา 1,185 ถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็ special เนี่ย 930 จริงๆ special เราตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่า special เนี่ยเราไม่นับอยู่แล้วครับ มันไม่ได้แบบมีความสนใจ มันไม่ได้แบบ คือบอสมันกันอีทุกคนดังนั้นอะ special ไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ตัวของเลือดกับ mana เนี่ย mana ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับ ลิงเนี่ยมันจะบวก ถ้าใส่เซตเนี้ยนะครับ และลิงมันจะบวก mana ประมาณ 2,200 ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น 11,000พอดีนะครับ ทุกคนถือว่า perfect เลยอ่ะ มันจะกลายเป็น 11,000พอดีเนาะ แล้วก็ค่อยจะยัด cri rate ก็ได้หรือ cri damage เข้าไปก็ได้ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวของลงดันแดงนะครับ นี่เลยครับผมคลิปนี้มีคำตอบให้คุณเลยนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนอทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาเช็คราคาของกันไหมว่า ราคาของเนี่ยมูลค่าของราคาของเนี่ยมันเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ จะได้แบบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ทุกคน มันคงจะได้เห็นภาพให้เห็นภาพง่ายๆ calculator มาเลย เราจะได้เห็นภาพง่ายๆว่าเอ้ยมูลค่าความเสียหายที่เราต้องเสียไปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่แนะนำนะครับ อันนี้แนะนำอย่างยิ่งเลยว่าควรเอาของที่มีการบวกอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไปบวกอแพงมากนะครับมันผมไม่ค่อยเชียร์ให้บวกอเองไม่เชียร์เลย ยกเว้นแต่ว่าเราจะไม่เจอของชิ้นนั้นจริง ๆ แล้วเราค่อยบวกอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยกเคสของตัว ผมกบก่อนก็ได้ แต่ผมกบเนี่ยน่าจะบวกอน่าจะน้อยนะครับ ผมกบน่าจะบวกอน้อยพอสมควรนะครับเนี่ยดูดิ โอ้โห รองเท้าแพงหน่อยนะทุกคนมันก็ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเป็นบวก7อย่างเงี้ยเราก็ตีไปสักมูลค่าประมาณ 5M ขึ้นไปเลยนะครับ สมมติว่าเอ้ยพี่ครับรองเท้ากบเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันไป10 12 13M เนี่ยแล้วถ้าเราจะบวก7เนี่ยให้เราตีมูลค่าไปเลย 5M ประมาณนะราคาประมาณคือ 5M 5 ถึง 7M นะครับ ผมตีให้ละกันรองเท้ากบเนี่ย เอาเป็นบวก7เลยนะครับ ผมให้ 20M 20M นะครับแล้วก็ผมด้วยผมไปเหมือนกันนะครับผมก็ 20M ทำไมผมถึงต้องให้ 20M เพราะว่าเราตีมูลค่าในการบวก7ไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเดิมๆเนี่ยเพราะว่าบวก7เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนแบบ คนขายสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วผมกบตอนนี้คือขาดตลาดมากนะผมเนี่ยประมาณนี้เราตีมูลค่าไปประมาณ 20M เนี่ยอันนี้คือตัวของรองเท้าแล้วก็ผมเนาะต่อไปนะครับผมก็คือตัวของหน้าโซน4เนี่ยค่อนข้างราคาถูกนะครับทุกคนหน้าโซน4ราคาถูกมาก คุณจะเอาบวก10อ100ก็ได้ หรือจะเอาบวก10อปกติก็ได้โอ้โหแต่ว่าไม่มีบวก7เลยนะ ไม่มีบวก7เลยนะครับบวก7ก็เหมือนเดิมนะครับ ตีมูลค่าไปค่าเฉลี่ยประมาณสัก 8M ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้บวก10ทุกคนดูดิบวก10 12M ถูกมากเนี่ยเห็นไหมถูกมากเลยอ่ะดึงได้ผมตีให้10ประมาณ 15M แล้วกันเนาะในการที่แบบอาจจะบวก7หรือบวก10ก็ได้แต่ผมแนะนำให้ซื้อบวก10มันจบกว่านะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือหน้าอิมเนาะอันนี้คือหน้าโซน4นะครับต่อไปครับวันแม่ครับ วันแม่วันแม่ แต่ว่าวันแม่แอบจะแพงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> เราพูดกันตรงๆนะของมันก็บวกดีอ่ะมันก็สมควรที่จะแพงอ่ะ อู้กางเกงวันแม่ 22M เองทุกคน อุ้ยไม่แพงนะ กางเกงวันแม่ประมาณ 22M นะครับ เสื้อผมก็น่าว่าน่าจะประมาณนั้นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเสื้อเกงนะครับ แล้วก็มือวันแม่ก็คือมือตัวนี้นะครับ ทุกคน โหมือวันแม่แพงมากเลยอะ <laughs> โอ้โอ้โอ้มือวันแม่คนละอันนะครับ มือวันแม่คนละอัน อันนี้มือวันแม่คนละอันนะครับ ทุกคน มันต้องเป็นมือวันแม่อันเนี้ย มันต้องเป็นมือวันแม่ของการเปิดไข่ อันนี้ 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 นี่อุ้ยไม่แพงนะ ผมให้ประมาณ 10M ได้ไหมเฮ้ย อันนี้มันดีมากเลยนะทุกคน มือวันแม่ผมให้ประมาณ 10M แล้วกันเนาะอันนี้นะครับ อันนี้บวกกรณีที่เป็นบวก7แล้วนะครับ ต่อไปครับประดับพระอาทิตย์นะครับ ประดับพระอาทิตย์โอ้โห แล้วมันหายไปไหนวะประดับพระอาทิตย์ไม่มีเอาหัวลีก็ได้ หัวลี โอ้หัวลีก็ไม่ค่อยเจอนะครับหัวลีก็ไม่แย่นะผมว่านะแต่ราคามันจะแพงขึ้นมาหน่อยผมให้ประมาณ 20M แล้วกันหัวลีนะครับ แล้วก็โหแต่ปีกกระดูกแพงนะทุกคนปีกกระดูกเนี่ยแพงหรือไม่ก็ธงสเปนเนี่ยแอบแพงไปหน่อยนะครับ ซึ่งมันเจ็บแต่มันเป็นการเจ็บที่จบทุกคนเป็นการเจ็บที่จบนะครับผมก็ธงหลังก็ปีกกระดูกเนี่ย อันละ 30M นะครับ30M แล้วก็แหวนผมเชียร์เป็นแหวนวันแม่เหมือนเดิมนะครับ แหวนวันแม่เหมือนเดิมนะครับ แหวนอมยิ้มยังคงเชียร์นะครับเพราะมันบวกดีจริงๆแหวนวันแม่บวกดีจริงๆครับ แหวนวันแม่ ผมให้ประมาณ10ประมาณ 12M แล้วกันนะครับบวก7นะฮะประมาณนี้ เท่ากับว่ามูลค่าความเสียหายที่เราจะสูญเสียไปนะครับเพื่อนๆมูลค่าความเสียหายที่เราจะโดนไปเนี่ย 171M นะครับโดยค่าประมาณแล้วกันเนาะโดยค่าประมาณอาจจะมีบวกลบเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอาจจะมีบวกลบเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับทีเนี้ย โอ้ตกใจ เฉยโอเคอยู่เฉยมันก็ดังขึ้นมางงจัดนะครับก็ประมาณ 171M นะครับผมแล้วก็เรา คูณด้วย30 38 38นี่คือราคา M โดยค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับประมาณนี้ 6,000อุ้ยแพงนะ ของตัวนี้แพงมากเลยทุกคน โอ้โห แอบแพงนะครับแอบแพงแต่ว่ามันจบจริงๆจริงๆมันมีของที่ drop level ได้มากกว่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้แต่ว่าของอันนี้มันเป็นของที่คุณยิงยาวได้เลยอ่ะคือคุณทำเสร็จปั๊บเนี่ยคุณยิงยาวได้ยันเกมปิดเลยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,500 ประมาณนี้นะครับก็เล่นได้ยาวๆนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวของฝั่ง cash นะ ถ้าฝั่ง normal ก็บวกเซตลิงไปเซตลิงประมาณ 2.8 เนาะ2,800 บาท ก็บวกไปนะครับแล้วก็ skill คุณจะเอาบวก8ก็ได้นะครับผมบวก8ซูโม่ก็3 skill ก็ประมาณ 1,200 ประมาณนี้ครับประมาณหมื่นกว่าๆฟาร์มแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วครับเพื่อนๆจริงๆฟาร์มแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วอย่างสมมติว่าวันหนึ่งละเราฟาร์มได้ประมาณสักวันละ500บาทในเงินจริงนะครับวันละ500แล้วก็เอา500เอาหารดิ หาร500บาท เราใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 21-22 วันเนี่ยคืนทุนแล้วนะครับสำหรับเงินทุนที่เราลงทุนไป10,000พอเราคืนทุนเสร็จปั๊บที่เหลือเราคือกำไรเลยนะไอ้ที่ที่เราลงทุนไปแบบพวกเซตลิงอะไรเงี้ยเวลาเราขายปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ทุนคืนกลับมาจริงปะดังนั้นนะเหมือนกับ20วันเนี่ยคุณก็จะจับเงินหมื่นแล้วนั่นเองถ้าคุณลงเป็นอาชีพนะ ทีเนี้ยหลายคนก็คงถามว่าพี่ทำไมลงดันแดงมันได้กำไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆต้องบอกก่อนว่าลงดันแดงเนี่ยถ้าคุณเปิดได้ไข่พวกลิงเนี่ยกำไรมันสูงมากทุกคน สมมติเรามาดู rate ราคาไข่กันนะครับผม ดู rate ราคาไข่ครับราคาไข่เซตตอนนี้ราคาต่ำๆโดย standard เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 700K นะครับ 700K ก็สมมติว่า M ละ38คูณด้วย 0.7 เอาเป็น 0.8 ได้ไหม 0.75 ก็ได้อะ ครับ ประมาณนะฟองละประมาณ30ประมาณ30 บาทสมมติคุณฟาร์มปั๊บเนี่ยแล้วมัน drop มาเนี่ยคุณเอาไข่เนี่ยไปขาย พอไปขายเสร็จปั๊บ สมมติคุณซื้อบัตรมาสัก วันสมมติฟาร์มวันละ150รอบ ประมาณวันละ100รอบก็ได้100รอบคูณด้วย rate บัตรประมาณ 3.3 แล้วกันนะครับราคาค่าเฉลี่ย 3.3 เท่ากับว่าคุณได้ประมาณ330ใช่ไหมสมมติว่าคุณได้ตัวของไข่อันเนี้ยมา100รอบเนี่ยผมมองว่าประมาณ5อันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ คุณก็หักลบไปต้นทุนของ ไข่ที่คุณได้อันละ30บาทใช่ไหมครับ ได้5ฟองก็ลบไปด้วย150เนี่ยปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับว่าต้นทุนของคุณเนี่ยและขอบทองคุณก็ไปขายอีกอะขอบทองคุณก็ไปขายคุณแทบจะปิดโอกาสขาดทุนในเรื่องของการฟาร์มไปแล้วเรียบร้อยที่เหลือคุณกำไรหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแตกไม่ว่าจะเป็นตัวของเงินจากการลงดันต่างๆเนี่ยคือมันกำไรทั้งรุ่นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่เป็นสาย ฟาร์มเงินแบบฟาร์มหาตรงหาตังเนี่ยผมเชียร์นะครับว่าดังแดงตอนนี้ตอบโจทย์มากๆหรือถ้าคุณแบบวัดดวงวัดใจหน่อยคุณเปิดมาสมมตินะคุณเปิดมาเนี่ยคุณได้เซตลิงเนี่ยคุณเปิดมาได้ไข่ลิงเนี่ยไข่ลิงฟองละ M นะครับหนุ่มๆไข่ลิงฟองละ M ไรเดอร์ฟองละ 1.2 เงี้ยนะครับซอเบตฟองละ2ฟองละ 1.3 เงี้ยคือมันแพงมากครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการฟาร์มดันแดงตอนนี้คือคุ้มมีแต่คุ้มกับคุ้มเท่านั้นเลยนะครับแทบจะไม่มีเจ๊งเลยเพื่อนๆจริงๆใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ wankung ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ wankung ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะจ๊ะหนุ่มๆ